ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มายิงปืนที่สนามภูไพลินนะครับ กับกระเป๋าคู่ใจตัวใหม่ กระเป๋า Plano รุ่นกันกาดนะครับ ข้อดีของกระเป๋า Plano รุ่นนี้ก็คือ สามารถวางของทับได้นะครับดีกว่ากระเป๋าผ้าครับ กระเป๋าปืนตัวนี้ก็คือลักษณะพิเศษก็คือมี จะมีที่ล็อกกุญแจนะครับ สำหรับเวลาที่เราไม่อยู่บ้านสามารถล็อกกุญแจไว้ไว้ได้นะครับ แล้วก็ความยาวความยาวของกระเป๋าก็ สี่สิบแปด นิ้วครับ เพียงพอสำหรับ ใส่ขาซ้ายแล้วก็กล้องติดปืน แบรนด์ Plano made in USA ครับ ลอง ลองดูแล้วสำหรับใครที่มีปืนใหม่ที่ยังไม่มีกระเป๋า ผมแนะนำตัวนี้ครับกระเป๋า Plano รุ่นกันกาดนะครับ